ง อ่ะดูหมอกอีก ดูทางนี้เนาะมันถึงสวยเนาะมีหมอก ดูด้านนี้ถึงมีหมอกเนาะ เอามาคุยกันค่ะ คุณดำรง <laughs> FC ลุงพล <laughs> ค่ะ มาคุยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ734ไลค์ <coughs> มาดานดาน800ไลค์ค่ะ800ไลค์ค่ะ คุณพุทธานะคะ หอบแล้วค่ะย่านั่งนั่งครับ <laughs> ใครอยากชมวิวกดไลค์ให้ย่าหนิงกันนะคะ <laughs> ค่ะ คุณบุญตาคุณตุ้ม เย็นสบายเลยค่ะย่าหนิงค่ะย่าวันนี้ค่ะ คุณตุ้ม ค่ะคุณสายชนย่าสาวอยู่ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อย ถ้ามี FC เข้ามากดให้ย่าไม่เหนื่อยค่ะ ถ้ามี FC เข้ามาดูย่าย่าเดินได้ทั้งวันนะคะ ไม่เหนื่อยเลย ขึ้นเขาไปเก็บผักหวานก็ไม่เหนื่อย ไปเก็บเห็ดก็ไม่เหนื่อยนะคะ ถ้ามี FC เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์ให้นะคะ เดินได้ทั้งวัน <laughs> ป้าไปกับพี่เน่งนะคะย่าหนิงโอ้ยังไม่กลับ ถ้าป้าไปกับพี่เน่งรถพี่เน่งยังไม่กลับนะคะ ไหน ไม่เห็นรถพี่เน่งเลย หรือว่า ไม่เห็นรถพี่เน่ง เดี๋ยวดูก่อน อ๋อพี่เน่งมาแล้ว รถพี่เน่งมาแล้ว รถพี่เน่งมาแล้ว จอดอยู่นู่นก็คงกลับแล้วล่ะค่ะ กลับแล้วล่ะค่ะ กดให้ตลอดทำงานไม่ค่อยได้เหม็นจ้าย่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ากดไลค์ให้ย่า แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ย่านะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณอารุณศรีขอบคุณค่ะ ถ้ามีเงินเยอะๆ อยาก ไปไหว้ปู่ปาริ จิตสักครั้ง ค่ะสาธุสาธุขอให้ได้เงินเยอะๆนะคะ จะได้มาค่ะ เต่าทองหวัดดีครับย่าหนิง สะอา ประสบสบายดีไหมครับ <laughs> ค่ะเต่าทองเอ้าเต่าทองวันไหนจะมาคะเต่าทอง วันไหนจะมาเนาะเต่าทองเนาะไปซะนานเลยนะคะ เต่าทอง ไปนานเลยเมื่อไหร่จะมา ขอบคุณ 763 ไลค์นะคะ คุณบุญ บุษบานะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ เอ๊ะลุงจิมบอกว่ากดตรงไหนเนาะ ที่จะทำเป็นคลิป กดตรงนี้หรือเปล่าเนาะกดตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าบอกช่องโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วจะกดเลิกยกเลิกตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไหม อ้าว ยุ่งแล้วเรา กดอะไรเนาะทีนี้ยุ่งแล้ว โอ้ยกดมาเป็นแล้ววันนี้ ไปหาเขาก่อนกดอะไรมั่วไปแล้ว999ดูให้หน่อยดิกดอะไรมั่วไป <laughs> กดอะไรนี่มั่วไปแล้วเอากดที่ไหนให้มันคืนมาเหมือนเดิม โอ้ลุงจิมบอกว่าถ่ายกดตรงนี้ป่ะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปยังเจ้าไลฟ์สดอยู่
เออไลฟ์สดแต่ว่าเราถ่ายคลิปจะกดตรงนี้แล้วก็กดข้างบน ถ่ายคลิปก็ได้ ถ่ายย้อนมาที่นี่ ไม่ได้ป่ะ
ไม่อะนะ
เออ โทรศัพท์ค่อยน่ะไปยากยากเลย โอ้กดตัวเออเออเออกดตัวนี้เนาะแม้นแม้นค่อยเราบอกอยู่เมื่อวานนี้ค่อยลืม กดสามจุดนี้แล้วก็กดบนข้างบนเลยใช่ไหม เออ